แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยขึ้นหัวข้อไว้ก็คือเหรียญขุนช้างมหาเศรษฐี ที่เห็นอยู่นี่เนี่ย ขุนช้างมหาเศรษฐี อันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ขุนช้างของพ่อท่านเขียวอีกรุ่นหนึ่ง ที่ แปลก แต่จริงซึ่งบ่งบอกถึงความเข้มขัง และอภินิหารของขุนช้างได้เป็นอย่างดี ในแนวการสร้างขุนช้างของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีเทพเจ้าฝ่ายบู๊แห่งเมืองลังกาสุกะ คืออย่างที่รู้อ่ะลูกศิษย์พ่อท่านเขียวเนี่ย ทุกคน อ่าคนไหนก็แล้วแต่ที่ท่านรักและเมตตาเนี่ย ท่านจะบอกท่านจะบอกให้สร้างขุนช้างแจกเป็นครั้งแรก อ่าและชีวิตจะดีขึ้น คนที่ตาหลวงให้สร้างขุนช้างแจกเนี่ยมีสามคนชัดเจนคนที่หนึ่งอาจารย์แขก คนที่สองจ่าพล คนที่สามเนี่ยพี่ยูนพี่ยูนนี่ตาหลวงไม่ได้ให้สร้างแจก แต่พี่ยูนเนี่ยอยากจะสร้างแจก อ่าเดี๋ยวเราจะเล่าเหตุการณ์พี่ยูนก่อนละกัน พี่ยูนเนี่ย มีร้านทำเบาะอยู่บางโพ อ่าแล้วก็เป็นคนที่มีสมัยก่อนก็ ชีวิตก็ลำบากแล้วก็มีคนแนะนำให้ไปหาพ่อท่านเขียว อ่าไปเจอตาหลวงเขียวเนี่ยตาหลวงก็ช่วยเข้ามาแล้วก็ อ่า อยู่กับตาหลวงจนชีวิตกลับมาฟื้นแล้วก็ดีขึ้นมากดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ จนพี่ยูเนี่ยรู้ว่าอ่าถ้าเป็นลูกศิษย์พ่อท่านเขียวเนี่ย ที่สุดก็คือขุนช้าง พี่ยูน่ะก็เลย อยากจะสร้างขุนช้างพี่ยูก็เลยไปทำขุนไปทำแบบมา ด้านหนึ่งเป็นขุนช้างด้านหนึ่งเป็นพ่อท่านเขียว รุ่นทำไม่จน อ่าก็คือแกชอบเป็นคนทำมาหากินแกก็เลยบอกว่าถ้าทำน่ะไม่ไม่จนตาหลวงชอบพูดอ่ะคนทำอ่ะไม่จน อ่าแกก็เลยตั้งชื่อรุ่นทำไม่จนขึ้นมา ด้านหนึ่งเป็นพ่อท่านเขียวด้านหนึ่งเป็นขุนช้าง แต่เหตุการณ์แปลกก็คือว่าพี่ยูน่ะอยากจะทำ แล้วก็คิดดีทำดีนะก็คือไม่ได้จำหน่ายจะทำแจกแต่ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกพ่อท่านเขียวว่าจะทำแกก็ถือสาสะตอนนั้นน่ะไปแกะบล็อกทำพิมพ์อะไรขึ้นมาเลยเพราะถือว่าตาหลวงเมตตาและแกก็คิดดีอยู่แล้ว เจออะไรรู้ไหม ปั๊มบล็อกอย่างแพงทุกอย่างอย่างดีหมด แต่ถึงเวลาปั๊มปุ๊บปั้ง ไม่ติด เหรียญปั๊มไม่ติดเลยไม่ติดนี่คือไม่ติดยันรูปร่างลายเส้นไม่ติดเลย ปั๊มไปสิบเหรียญยี่สิบเหรียญก็ไม่ติด โรงงานก็ปรับบล็อกปรับไปจนจนจนรู้แล้วว่ามันผิดปกติ พี่ยูน่ะก็เลยโทรมาหาน้องคนหนึ่ง ที่อยู่ทุ่งสง แล้วก็ไอ้น้องคนเนี้ย แกก็เลยบอกให้น้องคนเนี้ยวิ่งมาที่วัดอ่าไอ้น้องคนเนี้ยก็เลยวิ่งมาที่วัดแล้วแล้วพอดีวันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์พอดี แกเจอมันเจอหน้ารามบอลที่พี่แขก พี่ยุนทำขุนช้าง อ่าพี่ยุนทำขุนคุยกันอยู่หน้ากุฏิ ด้านหน้าเลยนะยังไม่ไม่คือยังไม่ทันอยู่หน้าประตูรั้วเลยนะคือหน้าวัดอ่ะเจอน้องเนี่ยก็คุยกันอยู่หน้าวัด เนี่ยพี่แขกผมมาหาพ่อตามมาหาตาหลวง พี่ยูนไปปั๊มขุนช้างแล้วปั๊มไม่ติดแกไม่ได้บอกตาหลวงทำไงดีเนี่ยต้องจะต้องพี่ยูนให้มาบอก เราก็เลยพากันเดินไปที่กุฏิตาหลวงนอนอยู่ข้างใน พอเราเปิดเปิดประตูไปยังไม่ทันเอ่ยปากบอกเลยว่า พี่ยูนปั๊มขุนช้างไม่ติด แกแกพูดขึ้นมาเลยฮะ นายยูนนี่ใช้ไม่ได้ ทำไม่ทำอะไรไม่บอกเราอืมเอาแล้ววันนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ ถามทำไมตาหลวงอ่ะ นายยูนบอกว่าให้ มาบอกให้ขุนช้างใช่ไหมทำเหรียญ ใช่นะหลวงพี่ยูนปั๊มขุนช้างไม่ติดอ่ะเจ้าแขกจุดธูปเลยแกก็บอกให้ไปจุดธูปเท่านี้ดอกแล้วบอกขุนช้าง พอเราจุดธูปแล้วก็ปักที่หน้าหิ้งแกบอกขุนช้างว่าพี่ยูนขออนุญาตสร้างเหรียญ เราก็ไม่เห็นแล้วว่าเหรียญด้วยแล้วปักธูปเสร็จปุ๊บ แล้วก็โทรบอกพี่ยูนแบบนี้บอกกับหลวงนะปักธูปแล้ว แป๊บเดียวอ่ะวางสายพี่ยูนพี่ยูนโทรกลับมา พี่แขก ปั๊มติดแล้ว โอ้โหครับตอนนี้ผมขนลุกเลยเนี่ยปั๊มติดแล้วเนี่ยปั๊มได้แล้วปกติทุกอย่างอ่าพี่ยูนก็เลยทำไป อันนี้ก็คือของพี่ยูนรุ่นทำไม่จนเนี่ย ถือวิสาสะ อ่าตอนนั้นนะคือแกถือวิสาสะด้วยการที่แกคิดดีทำดีแล้วแกก็ทำขึ้นมาผิดไหมไม่ผิด เพราะรุ่นทำไม่จนเนี่ยตาหลวงเสกนานมากขุนช้างทุกรุ่นพ่อได้เขียวเสกนานมากบอกเลย แล้วก็รุ่นพี่ยูนเนี่ยเป็นรุ่นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งด้วยคือประสบการณ์ตั้งแต่เริ่มปั๊มจนถึงเสกจนถึงแจกจนถึงคนเอาไปใช้สมชื่อว่าถ้าแขวนขุนช้างรุ่นของพี่ยูนน่ะ ถ้าทำมาหากินไม่มีจน สมชื่อรุ่นรุ่นทำไม่จนเลยนะ อ่าขุนช้างแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีรุ่นรุ่นรุ่นของอาจารย์แขกเนี่ย ขุนช้างรับทรัพย์ อ่าเนี่ยที่เราที่เราที่เราสร้างเนี่ยรุ่นรับทรัพย์ก็คือเป็นขุนช้างที่ พกติดตัวแล้วรับทรัพย์ตลอดเวลา อ่าแล้วก็มาของเจ้าพลเนี่ยรุ่นมหาเศรษฐี คือตอนนั้นเจ้าพลเนี่ยอาจารย์อาจารย์พลเนี่ยเขาอยากรวยอยากรวยมากชีวิตลำบากอ่ะชีวิตลำบากโคตรใช้คำนี้เลยและอยากรวยอยากมีเงินอยากมีที่ทางเงี้ยตาหลวงบอกเธอต้องเป็นมหาเศรษฐีถึงจะรวยจ่าพลอ่ะก็เลยไปทำเหรียญรุ่นขุนช้างมหาเศรษฐี แล้วก็ทำแจกอยากจะรวยก็บอกตาหลวงตาหลวงเนี่ยเป็นคนไม่ใช่บอกนะตาหลวงเป็นคนให้จ่าพลอ่ะไปทำแจกและใช้ชื่อรุ่นว่ามหาเศรษฐี เนี่ยคือที่มาของรุ่นนี้ เนี่ยของรุ่นนี้เลย ขุนช้างเหรียญขุนช้างมหาเศรษฐี อ่าของจ่าพล อ่าที่พ่อท่านเขียวให้เอาไปทำแล้วมีเรื่องแปลก แต่จริงอันนี้ที่จริงเนี่ย เราจะเก็บจะเก็บงานไว้เป็นความลับกันระหว่างเรากับจ่าพล เราบอกเฮ้ยพลมึงอย่าเพิ่งรีบพูดเลยถ้ามึงพูดไปเหรียญมึงแพงแล้วกูลำบากนะกูจะไปตามซื้อเหรียญมึงกลับลำบากเลย โอ้โหอาจารย์แขมจะไปหาที่ไหนจ่าพลบอกอาจารย์แขมจะไปหาที่ไหนหาแจกไปหมดตั้งนานแล้ว บอกเออมึงอย่าเพิ่งก่อนเดี๋ยวกูไปตามตามตามมาก่อนก็ใช้เวลาสะสมซื้อมาแพงมากอ่ะซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเจอที่ไหนก็ซื้อเจอที่ไหนก็ซื้ออ่ะซื้อมาแพงมากอ่ะ เจอซื้อตั้งแต่ถูกๆยันแพงอ่ะ เจอที่ไหนก็ซื้อเหรียญรุ่นเนี่ยเพราะมันมีอภินิหารจริง ตอนที่จ่าพลไปทำเนี่ย ตาหลวงบอกว่าเดี๋ยวขุนช้างก็มาจ่าพลบอกรู้ได้ไงว่าขุนช้างมาเออเอาหน่าเดี๋ยวรู้รู้เองแหละว่าขุนช้างมา อ่าขุนช้างต้องมา จ่าพลเนี่ยก็ไปทำพิธีจุดธูปเทียนจุดธูปเทียนบูชาพระอะไรที่โรงปั๊มเนี่ยแล้วก็เริ่มปั๊มเหรียญ ขุนช้างมาจริงคือพลแม่งพูดเลยโอ้แขกบอกให้เลยว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะขุนช้างมารู้ยังไง ก็เหรียญแรกที่กูปั๊มอ่ะปึ้ง พอเหรียญออกมาปุ๊บอ่ะขุนช้างเหรียญขุนช้างขยายใหญ่ ขึ้นมาเอง เราฟังมันทีแรกเชื่อมึงอย่าโม้เลยไม่เชื่ออะไรสักมึงอะไรจะขนาดนั้น จริงฉันแขกเหรียญมันขยายใหญ่ขึ้นมาเอง คือเราก็คิดว่าใหญ่ยังไงใหญ่นี่ไม่นะใหญ่ใหญ่ประมาณเกือบเกือบสองสามเท่าเลยนะ เฮ้ย เป็นไปได้อ่ะเออเป็นไปได้เนี่ย แล้วเป็นแค่สองเหรียญ อ่าเป็นแค่สองเหรียญขึ้นมาใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นมาแค่สองเหรียญ แล้วนอกนั้นก็ไม่เป็นเราก็บอกไม่ใช่แล้วว่า มึงโม้อะไรกูหรือเปล่าหรือเราความคิดเราก็เออคงจะบวมปกติอะไรเงี้ย พอมันเอาเหรียญมาให้ดูอ่ะ โอ้โหบอกเลยว่าหัวตั้งเลยหัวขนหัวตั้งเลยแล้วตอนนั้นอ่ะ หุยเชี่ยมันจริงเหรอวะ <laughs> คือตอนนั้นอ่ะคือตอนนั้นน่ะถ้า เราไม่ใช่คนเล่นพระเราไม่ใช่คนเคยทำพระ อ่าเราเนี่ยทำเหรียญมาโอ้หลายสิบรุ่น บอกเลยว่า แบบนี้เป็นไปไม่ได้ นี่ก็คืออันนี้เลยนี่ให้ดูเนี่ยทุกคนดูในรูปเล็ก อันนี้คือเหรียญปกติเนี่ย อันนี้คือเหรียญปกติ อันนี้คือเหรียญสองเหรียญแรก เนี่ยลองเอาเหรียญนี้ไปวางดูเลยนี่ สามเท่าอ่ะสามเท่าของเหรียญปกติอ่ะดูดิเนี่ย เหรียญน่ะขยายขึ้นมาสามเท่าของปกติและไม่ใช่เบอร์นะเหรียญนี่ชัดเป๊ะเลยเดี๋ยวจะให้พวกมันถ่ายทำแอดให้ดู เหรียญเนี่ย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 เนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญเล็กเนี่ย เนี่ย เทียบดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญเล็กเนี่ย ขยายมาเป็นเหรียญเนี่ยสามเท่าอ่ะเนี่ย ดูดิความคมอ่ะเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้ว มันเป็นไปไม่ได้คือในกรณีเนี้ยเราจะต้องทำบล็อกเนี่ย เพิ่มขึ้นมาต่างหากหนึ่งบล็อกเราจะต้องทำบล็อกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาต่างหากหนึ่งบล็อก ผมมันใหญ่แบบ มันไม่ใช่เหรียญบาทกับเหรียญสิบนะ มันไม่ใช่ขนาดเหรียญบาทกับเหรียญสิบนะ ไอเนี่ยขนาดเท่าประมาณเหรียญห้าบาท ฮะ แต่ไอเนี่ยใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกอะ ซึ่งมันขยายอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ นี่เรื่องจริงนะมันเป็นไปไม่ได้ และอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่การแกะบล็อกเพราะอะไรรู้ไหม เส้นขนแมวที่อยู่ในเหรียญเล็กเนี่ย เส้นขนแมวต่างๆที่อยู่ในเหรียญเล็กเนี่ยเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูดีกว่าอยากอยากให้ดูชัดๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูความชัดดิเนี่ย ดูดิ ป๊าดโธ่ดูดิ อ่าแล้วนี่เรื่องจริงเรื่องจริงบอกเลยว่าอ้าว ถามเนี่ยอ้าวทำได้ไหมหลักวิทยาศาสตร์ เหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ย มันต้องแกะบล็อกใหม่เท่านั้นนะ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่อ่ะบล็อกที่มีตัวเดียวเนี่ยเองดูเทียบไปดิ แล้วเองดูเนี่ยถ้าเป็นเหรียญที่ปั๊มเบอร์ปกติเนี่ยคือมันถ้าขยายแบบเบอร์เบอร์อ่ะขยายขึ้นมาแล้วแบบเบอร์เบอร์อ่ะ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะมันจะต้องเบอร์ไปเลยแต่อันเนี้ย เนี่ยมันไม่ใช่นะ เหรียญเนี่ยเหรียญเล็กเนี่ยเหรียญเล็กเหรียญเล็กเนี่ย มันจะมีเส้นแตกที่ใต้ขา เหรียญใหญ่ก็มีเส้นแตกที่ใต้ขา มีเส้นแตกขนแมวในลูกตาเหรียญใหญ่ก็มีเส้นขนและความคมเหรียญใหญ่เนี่ย เท่ากับเหรียญเล็กเลยนะ เออถามว่าสุดไหม บอกเลยนะเรื่องนี้ถ้าออกมาสู่วงการพระแบบเนี้ยกูบอกเลยเหรียญเนี่ยเป็นหมื่น เหรียญรุ่นเนี้ยเหรียญเล็กรุ่นเนี้ยมันต้องซื้อขายกันเหรียญเป็นหมื่นอ่ะ กูถามว่าอันนั้นมึงทำเหรียญเนี่ยเราถามพี่สันติลงลงลงปั๊มเหรียญนะพี่สันติ เป็นไปได้ไหม บอกเป็นไปไม่ได้ยังแขกต้องแกะบล็อกสองตัวได้เลยพอพี่สันติไปส่องนะขนตั้งตั้งแต่แขนยันหัว แกไปถึงขั้นไปเรียกพ่อมาดูบอกป้ามาดูดิ เป็นไปได้เหรอเหรียญนี้จะเป็นแบบนี้ขยายขึ้นมาอย่างนี้เลยบอกเป็นไปไม่ได้นอกจากว่าบางทีก็เบอร์ก็คือเบอร์แล้วมันก็ต้องแตก อันนี้ไม่ใช่อ่ะ นี่เองดูเด้ทุกอย่างคมหมดอ่ะ แต่ขยายใหญ่ขึ้นมาเหมือนกับที่ตาหลวงบอกว่าเนี่ยขุนช้างมาแน่เองเดี๋ยวจะรู้ว่าขุนช้างมาแล้วก็ขุนช้างมาจริง เสียดายตรงที่ว่าเหรียญเนี่ยฝังของไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยววันหน้าจะแกะเดี๋ยววันหน้าจะแกะจะแกะของออกแกะแล้วไม่รู้ไหม โหดกว่านั้นอีกนะเหรียญเนี่ยมียันเห็นไหม มียันข้างหลังเห็นไหม มียันข้างหลังเนี่ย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 กูชอบกูชอบคาถาด้วยกูชอบเนี่ยกูชอบคาถาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูหาคาถาไหนวะปึ๊บเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยกูชอบเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย อยากจะบอกว่า ความโหด นอกจากข้างหน้าขยายนะ นอกจากข้างหน้าขยายนะ อ่าถ้าข้างหน้าขยายนะแต่อะไรรู้ไหม ข้างหลังครับ ยันที่อยู่หลังเหรียญเนี่ย ยันที่อยู่หลังเหรียญเนี่ย ขนาดเท่าเดิมเท่าเหรียญเล็ก เออเอาดิ เลิกจริงนะเลิกจริงเดี๋ยวจะแกะมันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะเหรียญเนี่ยแล้วถ่าย ถ่ายให้ดูหรือไม่ก็ให้ไอ้พลแกะเหรียญของมันแล้วให้ดู ข้างหลังเนี่ยยันข้างหลังเนี่ย เท่าเดิม แต่ข้างหน้าขยาย เออเอาดิเอาดิเรื่องจริงนะเรื่องจริงเรื่องจริงเดี๋ยวจะแกะเดี๋ยวจะแกะโชว์อ่าเดี๋ยวจะถ้าไอ้พลไม่แกะของมันเดี๋ยวเราจะแกะของเราโชว์นี่ ข้างหน้าขยายแต่ยันข้างหลังเท่าเดิม คิดดูดิ นี่ความโหดครับพี่น้อง คำว่าอภินิหารกับขุนช้างทำไมอาจารย์แขกถึงแฝงขุนช้างสนิทใจทำไมจ่าพลมาถึงใส่เหรียญรุ่นนี้เลี่ยมทองติดคอตลอดเวลาเนี่ยมันใส่เหรียญขยายเนี่ยติดคอตลอดเวลาก็เนี่ย เองจะไม่เชื่อได้ไงว่าอภินิหารขุนช้างมีจริง เหรียญเล็กขยายเป็นเหรียญใหญ่ได้ขนาดนี้ เองดูขนาดเลยดูขนาดดูดิเออขนาดนี้ขยายได้ขนาดนี้ ลงปั๊มยังงงอ่ะลงปั๊มบอกว่ามันต้องมีบล็อกอีกตัวเท่านั้นซึ่งพอมาส่องพวกเส้นแตกเส้นขนแมวในเหรียญเล็กเหรียญใหญ่มีทุกมีทุกจุดเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ต่อให้เองยิงฟอสสปาร์กก็ไม่ติดแบบนี้เพราะมันเป็นเส้นขนแมว อ่าแล้วก็สัดส่วนนี่ สัดส่วนดูดิ อ่า ขยายเข้าไปเป๊ะอ่าถึงขยายใหญ่มาแต่สัดส่วนเป๊ะเลย อ่า อ๋อไม่ตั้งเหรียญใหญ่ด้วยนะเนี่ยเนี่ยจะบอกให้เหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ย มีคนให้อาจารย์แขกกับจ่าพลแล้วมาขอซื้อจ่าพลจ่าพลไม่ขายอาจารย์จ่าพลบอกไปขอซื้ออาจารย์แขกเนี่ย มาขอซื้ออาจารย์แขกอาจารย์แขกไม่ขายให้ราคาเหรียญใหญ่อาจารย์แขกสองล้านเหรียญเนี่ยให้เหรียญละสองล้าน มาเลยให้เหรียญละสองล้านอ่ะ ซื้อทั้งสองเหรียญทั้งของไอ้พลก็ซื้อของเราก็ซื้อมันบอกมาทั้งสองเหรียญเลยขายไหมเหรียญละสองล้าน กูก็เลยบอกไอ้พลมึงขายหรอของมึงอ่ะเชี่ยกูไม่ขายหรอกกูใส่แล้วกูรวยมีที่มีทางเป็นพันไร่แบบนี้ กูก็บอกกูให้ถ้ากูเดือดร้อนกูขายนะรอกูเดือดร้อนก่อนกูว่าเงี้ยรอกูว่ามีเงินก่อนแล้วกูคงขาย มันบอกโอ้โหสองล้านนะขายมาเถอะผมอยากได้บอกกูไม่ขาย <laughs> บอกเลยกูไม่ขาย เนี่ย ถามว่าเกจิในประเทศไทย ปั๊มเหรียญมีรูปไหนมั่งเป็นแบบนี้ ไม่มี น้ำหนักเหรียญเท่ากันด้วยเออนี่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 กูช่างแล้วกูช่างแล้วเนี่ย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  เนี่ย เนี่ยน้ำหนักเหรียญเท่ากันด้วย เออกูชั่งแล้วกูชั่งกูชั่งกันเลยนะน้ำหนักเหรียญเท่ากันด้วยเออเอาดิ เออเอาดิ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  นี่ ความเป็นที่สุดเนี่ย นะ ความเป็นที่สุดของขุนช้างกับพ่อท่านเขียว เนี่ย ถามว่า มึงจะไม่เชื่อได้ไงมึงจะไม่ศรัทธาได้ไง ขุนช้างของพ่อท่านเขียวนี่ สุดตรงนี้ ไอ้พลมันก็หวงของมันในรุ่นนี้ที่มันทำเพราะมันเจอประสบการณ์อย่างนี้อาจารย์แขกก็หวงเนื้อนวะของอาจารย์แขก ไอ้พลน่ะเราก็ให้เนื้อนวะไปฟรีองค์หนึ่งก็บอกให้มึงเก็บไว้ดีนะ มันบอกโหกูเห็นมึงใส่ตะกรุดแล้วกูต้องแฝกตะกรุดเป็นกระสอบทำขุนช้างอาจารย์แขกเนื้อนวะโลหะรับทรัพย์มหาชนวนเนี่ย อ่าเป็นกระสอบ <laughs> เอาเลยตามสบายใครจะแขวนอะไรก็ได้ ใช่มันนี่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  โรงหล่อเนี่ยพ่อพี่สันติเนี่ยทำมาตั้งแต่สมัยบ้านช่างหล่อ เป็นเป็นโรงงานปั๊มเหรียญแรกๆมีตั้งแต่เหรียญบล็อกกระบอกปีสองสี่หกกว่าเนี่ยคือแกทำมาตลอด แกพูดเลยนะไม่เคยเจอแบบนี้ถ้าแบบว่ามันบานออกเองแล้วหลังเรียบอ่ะคือปั๊มเหรียญแล้วยกยกขึ้นมาแล้วบานออกเองแบบแตกๆอ่ะ มี ทำได้ แต่ถ้าขยายสเกลขึ้นมาแบบนี้แล้วได้สเกลเดิมแล้วยันหลังแบบเดิมเนี่ย ต้องแกะบล็อกหน้าใหม่เท่านั้น อ่าต้องแกะบล็อกหน้าใหม่เท่านั้นเนี่ย ตาหลวงบอกว่าขุนช้างมาเองทำเถอะรุ่นเนี้ยขุนช้างอนุญาตรับรู้ขุนช้างจะมา เองจะรับรู้กันได้ว่าขุนช้างมานี่ไง อ่า โอ้โหแล้วเหรียญรุ่นนี้นะ ไอ้พลเนี่ยเอาไปให้ใครนะมันท้ากันว่าบนเลย ลองบนดูเลยรับประกันว่าบนติดคนใต้เนี่ยคือเขารับเรื่องบน เรื่องเรื่องการบนเนี่ยรับรับแน่นอน อ่า เราก็เลยก่อนหน้าเนี่ยเราเคยมีให้เช่าในรายการไปนานแล้วก็อยู่อยู่เปิดบรรตะใหม่ๆเราก็มีออกให้เช่าไป แล้วก็หมด เราก็พยายามหาเช่าหาเช่าซื้อมาทุกราคาจนราคาปัจจุบันเนี่ยไปไกลมาก เราก็พยายามเก็บความลับไว้ว่าเฮ้ย จะบอกดีไม่บอกดี <laughs> ก็เลยอ่ะไหนๆก็คือเราตั้งเพจมาแล้วว่าเผยแพร่วัตถุมงคลพ่อท่านเขียวเนี่ย เราอยากจะให้สมาชิกมันตสยามรู้ว่าทำไมอาจารย์แขกถึง ศรัทธาและความเก่งความเก่งของอาจารย์แขก เป็นเพียงแค่ขี้เล็บของพ่อท่านเขียวเท่านั้น แต่อาจารย์แขกเอ้ยคงเอ้ยอาจารย์แขกเก่งมาก เศษเสี้ยวขี้เล็บพ่อท่านเขียวเท่านั้น คือแกสุดจริงๆและแกแบบเนี้ยอ่าตาหลวงเป็นแบบเนี้ยคือทำพระทำอะไรคือพิถีพิถันเลิกยามปลุกเสกการป้งการปั๊มการแม้กระทั่งพระปั๊มก็ยังวันเวลาเลิกยาในการทำทั้งหมดต้องมีเลิกการเสกต้องมีเลิกเอาพระออกจากการเสกก็มีเลิก คือตาหลวงนี่สุดจริงๆเอาง่ายๆนะเกจิทั่วประเทศไทยทุกวันเนี่ยยังไม่เคยเจอใครทำทำได้แบบนี้เลย สักรูปเดียว แต่ลักษณะแบบเนี้ยมีหลายรุ่นนะ มีหลายรุ่นจริงๆทที่ทำกันมาเนี่ยมีหลายรุ่นของตาหลวงเนี่ยที่ลักษณะแบบนี้มีความพิสดารในการ มีอภินิหารนะต้องเรียกว่ามีอภินิหารในวัตถุมงคลแนวๆเนี่ย เยอะเยอะมากอืม อ่าเยอะมากบอกเลยเยอะมาก เหรียญนี้ผมใส่คู่กับเนื้อนวัดตลาดสมหวังมั่นคง สุดสุดจริงๆบอกเลยว่าสุดอันเนี้ยถอดมาจากตลับทองล้อมเพชรนะให้เขาทำตลับทองล้อมเพชรไว้แล้วก็แกะเอามาจากตลับเพื่อมาให้สมาชิกดูเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอากลับใส่กลับเข้าไป อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย วันเนี้ย เอาเหรียญเนี้ยเอามาพูด เราก็ถือว่าเฮ้ยมันมีคนไม่ทันคุด แต่ มันมีคนจองเอาไว้บางส่วน และยังไม่โอนเรื่องคุดอ่ะ แต่เราก็ให้โอกาสเขานะเราก็ให้โอกาสเขาถึงวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยให้โอกาสเขาถึงวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยถ้ามีหลุดจองเราอาจจะให้เพจมาบอกว่ามีหลุดอ่ามีหลุดจอง ส่วนวันนี้เหรียญเนี่ยเหมือนเดิมเราก็ เอาออกมาให้เช่าในกรณีพิเศษแต่มีมีแค่ร้อยสิบเหรียญ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วมีแค่ร้อยสิบเหรียญ อ่ามีแค่ร้อยสิบเหรียญนะเนี่ยคือมีแค่เนี้ยร้อยสิบเหรียญ อ่ามีร้อยสิบเหรียญ เราให้เช่า เหรียญละ สามพัน บาท มีแค่หนึ่งร้อยสิบเหรียญเหรียญละ สามพัน บาท ทุกเพจเนี่ยก็จะมีเพจละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบมีของป้าเนี่ยสิบ สิบเหรียญอ่าทุกเพจก็จะมีละยี่สิบ ยี่สิบเพจละยี่สิบเหรียญซึ่งก็ไม่พอหรอกอืมไม่พอหรอก เป็นเนื้อเนื้อทองแดงมันจะมีทองสองเนื้อมีทองแดงรมดำกับทองแดงธรรมดาผิวไฟ เลือกไม่ได้แล้วแต่ได้เนื้ออะไรแล้วกันถ้าสองเนี้ยรวมกันเนี่ยมีร้อยยี่สิบเหรียญสองเนื้อเนี่ยรวมกันมีร้อยยี่สิบเหรียญ อ่าเลือกไม่ได้ คุดนี่พกสูงพกต่ำได้หมดนะตาหลวงไม่ว่าพกสูงพกต่ำได้ อ่าแต่เอาขุนช้างเนี่ยขุนช้างเนี่ยมีร้อยยี่สิบเหรียญเหรียญละสามพันบาทเพจก็ไปจัดการกันเอาเอง อ่ามีเท่านี้แหละไม่มีแล้วหมด ขุนช้างนี่คือที่สุดเหรียญขุนช้างมหาเศรษฐี เนี่ยไอ้พลรวยกับเหรียญนี่แหละไม่ได้ขายรวยนะคือบูชาแล้วรวยเนี่ย เนี่ยอยากจะบอกว่าของมัตตสยามเนี่ยมีทีเด็ดอันนี้อีกอย่างหนึ่ง เนื้อผงรักข้างไข่เนี่ยเนี่ย บอกเลยว่าสุดจริง แล้วเราก็ไม่ค่อยพูด